พี่น้องที่รัก สมัยนี้เวลาที่เราเดินทาง เป็นต้น เดินทางไปสถานที่แห่งใหม่ ที่เราไม่รู้จัก เรามักจะใช้ GPS หรือบางทีเราก็บอกว่าขอคนที่รู้ได้ส่ง location มาให้หน่อย และเราก็กด GPS กดลิงก์ และเราก็ เดินทางไป บางครั้ง ก็ไปถึงเป้าหมาย โดยสะดวก แต่บางครั้งก็หลงทาง เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว คุณพ่อก็กด GPS จะไปจังหวัดชัยภูมิ วัดแก้งคลอ ในช่วงพลบค่ำปรากฏว่า GPS พาพ่อเข้าป่าเลย ก็เลยรู้สึกว่า GPS ในสมัยก่อนนะ มันก็ไม่มีความแม่นยำ แต่ในสมัยก่อนนู้นไม่มี GPS สิ่งที่ชาวเรือ คาราวาน ซื้อ ขาย สิ่งของใช้เป็นหมุดหมายในการเดินทาง ก็คือดวงดาว เพราะฉะนั้นดวงดาวนั้นเป็นสิ่งที่ปรากฏบนท้องฟ้า มีความแน่นอน แล้วก็หลายคน ก็สนใจที่จะศึกษาดวงดาว เป็นต้นนักดาราศาสตร์ ในวันนี้ในพระวรสารเราจะเห็นว่าโหราจารย์นั้นก็เป็นบุคคลที่สนใจ ในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปในท้องฟ้า ศึกษาดวงดาว การศึกษาดวงดาวนั้นทำให้เขารู้ว่าดาวดวงนี้ มีแสงในตัวเอง หรือไม่มีแสงในตัวเอง ดาวดวงนี้ปรากฏชัดในช่วงเวลาไหน แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่ง ปรากฏว่ามีดวงดาวดวงหนึ่ง ที่ไม่เคยปรากฏเลยในท้องฟ้า ปรากฏมา ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ ดาวดวงนี้มีแสงสุกใส และมีการเคลื่อนที่ เพราะนั้นคนที่สนใจในการศึกษาดวงดาว ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และเขาก็ไปอ่านตำรา ตำราที่เก่าแก่ที่สุดนั้นก็คือพระคัมภีร์ พันธสัญญาเก่า พระคัมภีร์พันธสัญญาเก่าได้ให้คำตอบกับโหราจารย์ว่า เมื่อใดก็ตามที่มีดวงดาวที่เกิดขึ้นใหม่ในท้องฟ้า มีแสงสว่างเจิดจ้า แล้วก็มีการเคลื่อนที่ แสดงบอกให้รู้ว่ามีพระเมสสิยาเกิดขึ้นในโลกแล้ว คำว่าพระเมสสิยานั้น แปลเป็นภาษาไทยว่าพระผู้ช่วยให้รอด เพราะนั้นบรรดาคนที่ศึกษาดวงดาวที่เห็นดวงดาวสุกใส และเห็นการเคลื่อนไหว เราก็รู้จากพระคัมภีร์ว่าดวงดาวดวงนี้เป็นดวงดาวประจำของพระเมสสิยาที่บังเกิดขึ้นในโลก และที่สำคัญพระเมสสิยานี้ก็จะปรากฏก็ต่อเมื่อดวงดาวดวงนี้เคลื่อนไปแล้วก็บอก location เพราะฉะนั้น GPS สมัยก่อนก็คือดวงดาว ทำให้คนที่มีความกระหายที่จะพบพระเมสสิยาที่เกิดขึ้นบนโลกเนี้ย ก็เตรียมคาราวานเลยนะเตรียมข้าวเตรียมของเลยเพราะว่ารู้แล้วว่าจะต้องเดินทางไกล แต่บรรดาญาติพี่น้องเขาบอกว่าเฮ้ย พวกเองจะบ้าเหรอ ดาวมันก็เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเยอะแยะแต่ทำไมพวกเองกระตือรือร้นที่จะเดินตามดาวดวงนี้ เขาบอกว่าเฮ้ย มันมีบันทึกในพระคัมภีร์นะ ว่าจะมีพระผู้ช่วยให้รอดนะเกิดขึ้นและดวงดาวดวงนี้เป็นดวงดาวประจำพระองค์ เพราะนั้นคนที่มีความศรัทธามุ่งมั่นและอยากจะพบพระเมสสิยาเนี่ยนะ ก็ไม่ฟังคำทัดทาน ของเพื่อนบ้าน เขาก็เดินไป เราจะสังเกตเห็นว่าบรรดาโหราจารย์เนี่ยต่างคนต่างเดินมานะแต่ว่าตามดาวดวงเดียวกันแต่วันหนึ่งมาเจอกัน วันหนึ่งมาเจอกันก็ถามไถ่กันว่าเอ้าคุณจะไปไหนบอกนี่ฉันตามดาวดวงนี้คุณจะไปไหนฉันตามดาวดวงนี้ แล้วปรากฏว่าไอ้คนที่เดินมาเนี่ยพญาสามองค์เนี่ย คนหนึ่งก็ผิวขาวนะคนหนึ่งผิวเหลือง อีกคนหนึ่งผิวดำผิวขาวนะก็เป็นตัวแทนจากยุโรปผิวเหลืองก็จากเอเชียผิวดำก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจากใครนะ ในที่สุดเขาก็เดินไปเดินไปและที่สุดดวงดาวดวงนี้ ก็ไปหยุดอยู่ที่เมืองเบธเลเฮม เบธเลเฮมคือสถานที่ที่พระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิด แต่ไม่ได้หยุดเหนือโรงแรมที่คุณพ่อเทศเมื่อคืนนะแต่หยุดอยู่เหนือคอกสัตว์ ที่พระเยซูคริสต์เจ้า บังเกิด พี่น้อง เราจะเห็นว่าที่สุดนั้น ทั้งสามคนนี้ นะดั้นด้นด้วยความยากลำบาก และเขาก็ไป ได้พบได้นมัสการ องค์พระเมสสิยาคือองค์พระเยซูกุมารซึ่งอยู่ในรางหญ้าพี่น้องที่รัก เราจะเห็นว่าที่สุดนั้นสามคนนี้ถวายอะไร อันนี้สำคัญนะ คนแรกถวายทองคำ ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้ เราก็ถือว่าทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดคนเนี้ยเขาถวายสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาเอาสิ่งที่ดีที่สุดเลย ถวายให้กับองค์พระเมสสิยาต้องการจะบอกว่าอะไรต้องการจะบอกว่า เราทุกคนถ้าเราจะถวายอะไรก็ตามแด่พระเจ้าเนี่ยให้เราถวายสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่วันนี้คุณพ่ออยากจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยนะคิดว่าเราถวายไม่เฉพาะแก่พระกุมารนะถวายให้ใครคนนั้นเขาก็จะชอบสิ่งนั้นคือความรักสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนคือความรัก เพราะนั้นพี่น้องทุกคนคุณครูทุกคนได้จดจำเอาไว้ว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะถวายให้กับพระกุมารและถวายให้กับเพื่อนของเราเพราะว่าเมื่อคืนคุณพ่อได้เทศบอกว่าเพื่อนของเราซึ่งนั่งอยู่กับเราทำงานอยู่กับเราทุกวันเนี่ยมีพระเยซูกุมารประทับอยู่ ให้เราปฏิบัติต่อเขาด้วยความรักคนที่สองถวายกำยานกำยานเมื่อคืนนี้ถ้าใครมาก็จะเห็นว่าเวลาที่คุณพ่อจะนมัสการพระกุมารคุณพ่อก็จะนำผงกำยานเผา นะแล้วก็จะมีควันควันของกำยานนี้หมายถึง คำภาวนา หมายถึงการที่เราให้ความสำคัญกับการภาวนาเพราะนั้นชีวิตของเราเราไม่เพียงแต่บำรุงเลี้ยงร่างกายของเราด้วยปัจจัยสี่ให้แข็งแรงแต่เรายังมีเรื่องของจิตใจ ยังมีเรื่องของจิตวิญญาณ คำภาวนาเนี่ย จะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา เพราะนั้นการที่โหราจารย์คนที่สองได้ถวายกำยานแด่พระกุมารเยซู ก็คือถวายคำภาวนานั้น ก็อยากให้พวกเราได้มีชีวิตภาวนา หรือถ้าพูดภาษาเราก็คือว่าเข้าวัด ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม นำคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาไปปฏิบัติในชีวิต นี่คือชีวิตภาวนา คนที่สามถวายอะไรแด่พระกุมาร แด่พระเมสสิยา ถวายมดยอบ มดยอบนี้ เขาใช้ในงานศพ เขาใช้ในงานศพ ก็อยากจะแปลความหมายของมดยอบว่า คือความยากลำบาก คือปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิต เวลาที่เราทำงานนั้น ไม่มีงานไหนหรอกที่มันง่าย ไม่มีการเดินทางไหนที่มันไม่มีความยากลำบาก เพราะนั้น สิ่งที่เราสามารถที่จะพูดกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพูดกับพระกุมารได้ก็คือว่าข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้ลูกทำงานหนัก ลูกเหนื่อย ลูกขอถวายความยากลำบากนี้ แด่พระองค์ด้วย และพระเยซูคริสต์เจ้าคงจะตอบเราว่าโอเค เรารับความยากลำบาก ของลูกแล้วก็ขอให้ลูกได้รับความบรรเทา แต่ให้เราได้มองว่า ความยากลำบากปัญหาอุปสรรค หรือถ้าพูดภาษาสั้นๆก็คือว่างานหนัก งานหนักไม่เคยฆ่าคน แต่งานหนักนั้นสร้างคน ศาสนาคริสต์มักจะพูดอยู่เสมอว่าที่ใดมีความยากลำบาก ที่นั่นมีพระพรของพระเป็นเจ้าเพียงพอ พระเป็นเจ้าไม่เคยให้ความยากลำบากกับใคร เกินกว่าพระพรที่พระองค์ให้ นั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีความยากลำบากนะซึ่งศาสนาคริสต์ก็จะเปรียบเหมือนไม้กางเขนที่เราจะต้องแบก ถ้าเราเพียรพยายามที่จะ สู้ทนทำงานด้วยความซื่อสัตย์แม้ว่าจะมีความยากลำบาก ที่สุดนั้นความสำเร็จจะมา เหมือนคำกล่าวที่บอกว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร และคนที่เพียรที่จะแบกไม้กางเขนนั้นที่สุดแล้วเขาจะได้รับมงกุฎ เพราะนั้นพี่น้องที่รักคุณครูที่รักในวันนี้ ให้เราได้ไตร่ตรอง ว่าทำไม ช่วงเนี้ยก็จะมีประเพณีแห่ดาว เราแห่ดาวเพื่อที่จะบอกว่าดาวนี่แหละคือ GPS ในสมัยก่อน ที่นำคนที่ไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าได้มาพบและรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยแสงสว่างและการเคลื่อนที่ ของเขา จึงอยากจะให้เราเป็นดวงดาว ที่นำคนอื่นมาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกัน ดวงดาวที่จะนำคนอื่นมาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าต้องมีแสง แสงในที่คุณพ่อพูดนี้ก็คือความดี คนที่ มีความดี เปรียบเสมือนดาวที่มีแสง เพราะฉะนั้นดาวไม่สามารถนำพญาสามองค์ มาพบพระกุมารได้ถ้ามันไม่มีแสงเราก็ไม่สามารถที่จะสั่งสอนลูกศิษย์ที่พระเป็นเจ้ามอบให้ให้เป็นคนดีได้ถ้าเราไม่มีแสงแห่งความดีในตัวเราอย่างน้อยเราต้องมีอัตลักษณ์สี่คือรักเมตตาซื่อสัตย์กตัญญูอยู่อย่างพอเพียง นี่คือแสง ในตัวเราประการที่สองดาวนั้นมีการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวก็คือ มี กิจกรรม มีการปฏิบัติเราท่องอัตลักษณ์สี่รักเมตตาซื่อสัตย์กตัญญูอยู่อย่างพอเพียง ร้องเพลงอัตลักษณ์สี่ทุกวันมันจะไร้ประโยชน์ถ้าหากว่าเราไม่เอาอัตลักษณ์สี่ไปปฏิบัติในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเรามีป้ายรางวัลโรงเรียนพระราชทานเรามีป้ายองค์กรคนดีเรามีป้ายองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นอย่าให้ป้ายนั้นอยู่ที่รั้วของโรงเรียนแต่ให้ป้ายอยู่ที่หัวใจของเราและให้หัวใจของเรานั้นเต้นและมีกิจกรรมในชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้นเป็นดาวที่มีแสงสว่างและเคลื่อนที่นำทุกคนที่เห็นชีวิตของเรามาพบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน